อ่าตอนนี้เรากำลังไปดูอะไรนะ
ทุ่งกังหันลมค่ะ
อ่าทุ่งกังหันลมผลิตไฟฟ้า
พักซับใหญ่
เนาะ
อยู่ที่ซับใหญ่นะคะ
อ่า อยู่ซับใหญ่บ้านซับใหญ่ ครับ เออ
น้องมิกกี้เจ้าของที่พักเอ่อทัศวินนะคะที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยน้องบริการดีน่ารักนะคะแล้วก็อนุเคราะห์รถนำส่งเราไปจุดถ่ายรูปด้วยค่ะ
อ่า น่ารัก อ่า ใช่ งั้นใครที่จะ มาพักที่ซับใหญ่นะ
ค่ะ
คิดถึงทัศ
พัสดุวิน
เดวิน นะครับโอ้แจ๋วมากเนี่ยครับนี่เราอยู่ใต้พัดลมเลย อ๋อ สุดยอด
ขนาด
เนี่ยโอ้โห
โอ้เป็นอยากได้อ่ะคาร์บอนไดออกไซด์
แจ๋วมาก อ๋อเราเราถ่ายภาพนิ่งก็เลยไปอยู่ตรงนั้น ว่าจะเห็นชัดๆก็ต้องเนาะมีรถปิกอัพหรือ
รถยนต์ได้ค่ะ
เอารถเอารถยนต์มาขับมาเลยตามพาเนี่ยครับ
ขณะนี้นะคะเรากำลังพัก
อ่ะ
สุวินกันสัมผัสบรรยากาศอันเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์
พักเออ
ที่ไหนคะคุณโอ
สุ บริสุทธิ์ลืมหมด
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะคุณโอ
อยู่ที่อะไรนะอำเภอซับใหญ่จังหวัดชัยภูมิ
อ๋อแล้วที่เรานั่งมาเนี่ยเราจะไปไหนกันคะ
ใช่ อ่ะ
เราจะไปดูกังหันลมยังไงคะของโรงการไฟฟ้า
เดี๋ยว นี่แหละกังหันลม ก็เรียกฟ้าเรียกอะไรนะอ่า ฟาร์มกังหันลมเนาะ <laughs> จะเรียกว่าเป็นฟาร์มได้ไหมเพราะว่ามัน
ทุ่งกังหันลมค่ะ
เอ่อ
คอสมอ
สำนักเอ่อสงฆ์รัตนบรรพต
เขาตะพง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเขาตะพอง
โอ้ยตะเกร่วง นั่งกับพื้นเลยพี่โอ้ ไหนก็ดี อ่า
นะคะที่หาในประเทศไทยว่าหาดูได้ยาก
เนาะ
ใช่
เออ
มันขึ้นอยู่กับทิศทางของลมนะคะที่จะสามารถลงทุนได้นะคะ
แล้วใช่ต้องต้องอยู่บนเนินเขา
ใช่ค่ะแล้วก็ทิศทางของลม
มันต้องเป็นที่ราบสูง
อ่าจึงจะสาม
ถ้าเป็นภูเขาก็ไม่ได้
ใช่ค่ะจึงจะสามารถ
อ่า
มันต้องเป็นที่ราบ
ทำกังหันลมเพื่อผลิตไฟฟ้าได้นะคะ
ใช่ใช่ใช่ เนี่ยขณะที่ที่เรา
นี่เจ้าหน้าที่การไฟฟ้ามาเองนะคะ
แล้วก็ทราบมาว่านะคะกังหันลมค่ะมีเรื่องอยู่สี่ร้อยกว่าต้นนะคะซึ่งสามารถผลิตไฟฟ้าไปใช้ได้ทั้งจังหวัดอะไรนะโคราชจังหวัดโคราชนครราชสีมานะคะทั้งจังหวัด
โคราช โคราชโคราชเลย สี่ร้อยกว่าต้น เป็นฟาร์มเลยอ่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เรานับกันได้กี่ต้นแล้วคะ
นับวนไปวนมา
วนไปวนมาได้
ไม่ได้นับแล้ว เอ้ย
สาม
เออ ด้านข้างก็จะเป็นไร่มัน เนาะ คือ กังหันลมก็อยู่นี่แหละในทุ่งไร่มันนี่แหละ
โอ้ยน้ำ
โอ้
เรา
ต้องไป ไม่ถ้าเรา
ไม่
โอ
มาเราก็คง้จะมาถึงนี่เนาะ
ย
ใช่ใช่
เราไม่รู้อ่ะ
เรารู้เราก็เลยปล่อย
เรารู้หลัก นะ
โน่น สวย โอ้
ทางเราไม่รู้จะเก็บภาพแบบไหนอ่ะมันสวย้มาก
นู่นน่ะ โอ ยมันสวยมาก
มันคือสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย
นี่ตรงนี้สวยมากเลย
มันคือสวยมากท่านผู้ชม
โอ้ยโอ้ย
ไม่ใช่สวิตเนเธอร์แลนด์อ๋อ
เนเธอร์แลนด์
เห็นไหมครับ
อุ้ยอากาศดีสุดๆค่ะท่านผู้ชม
โอ้ย
มันคือ Nature Thailand
เนเธอร์ไทยแลนด์
โอ้ยใครไม่เคยมานะต้องมาแล้วเนี่ย
โอกาสอย่างยอดเยี่ยมมา
ที่เรามองข้างหน้าค่ะ
นั่นน่ะ
สวยมากเลย
เนี่ยฝั่งนี้มีลิงด้วยนะ
ถ้ารถติด
โอ้
มาก็ไม่เสียใจแล้ว
โอ้ยนี่นี่อยู่ใต้บนเลยนี่นะ ผ่านมาแล้ว ไอ้ นี่ใกล้ๆเลย โอ้ยอยู่ใต้เลยเนี่ยไอ้ยา โอ้
อะไร
เยอะมาก
พูดหน่อยนะ
เออ เออเดี๋ยวให้ เนี่ยเราก็ อยู่ใต้ต้นเลยต้น อ๋อยา อ๋อ นี่ครับ ใครไม่เคยเห็นกังหันลมใกล้ๆอ้าวเห็นแล้ว
นี่ค่ะประเทศชาติ
อ๋อ วันนี้ยังไม่ได้ทำนะ ไหนแล้วเนี่ย
นี่ไงก็ ต้นที่สิบสามนี่ไง
นี
ต้น่ที่สิบสามนะโม
โอ้โห
อ๋อต้นนี้ต้นนี้
ว้า ว เลย
โอ้ย
ค่ะ เมืองไทย
คุณผู้ชมครับเนี่ย
แล่นมาเลย
โอ้ สุดยอดเลย
มานี่เลยไม่ได้เห็นบรรยากาศ
ลงก่อนเลย
ค่อยมาข้างนอกดิเยี่ยมมาหรอก
อ๋อ
สวยมากๆ
เตรียมก่อนเตรียมก่อน
พี่จะถาม
อ๋อหยิบ
ค่ะน้องชื่ออะไรคะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะธิดาสดอเจ้าค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทุ่งกังหันลมจังหวัดชัยภูมิค่ะ
อ่า
บริเวณนี้นะคะมีต้นกังหันลมทั้งหมด สี่ร้อย ต้น หนึ่งต้นมูลค่า สองร้อย ล้านค่ะ
โอ้โห
อันนี้คือ สองร้อย ล้านนะคะ ผลิตกระแสไฟฟ้าได้วันละ หก ล้านบาท ค่ะ
ต้นหนึ่งเหรอคะ
ทั้งทั้งทั้งโซนค่ะ
ทั้งทั้งทั้งสวนเลย
ค่ะ ต่อหนึ่งวัน
น้องมิกกี้ทำธุรกิจอะไรอยู่ที่นี่คะ
อืม
อ๋อน้องทำร้านอาหารและก็รีสอร์ทที่นี่ค่ะ ชื่อร้านว่าทัศวินนะคะ รีสอร์ทกับทัศวิน สัมผัสสายลม สัมผัสเธอ สัมผัสเราค่ะ
น้อย
ค่ะและทริปนี้นะคะเรามาแวะเที่ยวนะคะ ที่นี่แล้วก็ได้พักที่ทัชวินของน้องมิกกี้นะคะเออค่ะตอนนี้คุณครูคุณครูยุ้ยคะในฐานะที่เป็นตัวแทนของคณะเรา
ไป ไปเป็น background หน่อยสิ อ่าไป อ่า ไปเป็น background หน่อย
บอกหน่อยสิคะมาพักที่นี่แล้ว
<laughs>
เป็นไงบ้างคะ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีมากเลยค่ะ ไม่คิดว่ามาแล้วมันจะมาเจอสภาพ เหมือนกับที่ไปอยู่ เคยไปเที่ยวยุโรปมา
ยุโรปค่ะ ใช่
การต้อนรับโอเคมาก อาหารเยี่ยมที่พักสไตล์ยุโรปมาแล้วประทับใจอยากมาอีก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โดยเฉพาะ เจ้าของน่ารักมา
น
ขอบคุณ
ก
ะ
ค่ะ
น่ารักมากมากยอดเยี่ยมโอเคค่ะ
อาหารโอเคไหมคะอาหาร original ของยุโรปนะคะ
อาหารฝรั่งอร่อย
ใช่
โอ้โหอร่อย
อาหารฝรั่ง
มากๆค่ะ
อ่
มาก
ค่ะ เชฟ
าเชฟจากเยอรมันเลย
เชฟฝรั่งทำเองค่ะ
สุดยอด
บอก หมดทุกอย่าง
ค่ะ
ทุกอย่าง
เร
ที่นี่อากาศจะเป็น
ราคาย่อมเยาราคาถูกมากอย่างไม่น่าเชื่อ
อากาศจะเป็นบริสุทธิ์ค่ะ ค่ะ ห้องพักราคาหลักร้อย วิวหลัก
หลักล้าน
พันล้าน อันนี้สองร้อยล้านรวมกันหมดก็เป็นพันล้านแล้วค่ะเนี่ย
<laughs>
วิวหลักพันล้านเลยค่ะ
และพิเศษนะคะ
ค่ะ
วันนี้เราดังจังได้รับเกียรติจากน้องมิกกี้นะคะพานั่งรถกระบะคันนี้ค่ะนะ
ค่ะ ค่ะ
จ้านี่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 
คะ ได้บรรยากาศอีก
นี่ค่ะ
นี
แบบหนึ่งนะคะ แล้วก็
่
ลุยๆเลยค่ะ นี่มาชมกังหันลมที่นี่เลยค่ะเนี่ยทั้งหมดเลยค่ะ
ค่ะ อ่า
ที่มองไปเห็นนี่สามสิบหกต้น แล้วมันก็จะมีมุมนู้นอีกอำเภอบำเหน็จนรงค์
อ่า
แล้วอยู่ฝั่งนู้นที่ว่าเป็นจอมแหลมๆตรงนั้นจะเป็นเทพสถิตค่ะ
อ๋อ
ใช่
เทพสถิต
อำเภอเทพสถิต
อ่า
แสดงว่าอ่างเก็บน้ำนี่คือ
ของขึ้นที่อำเภอบำเหน็จนรงค์ค่ะ
ประทับใจมากๆนะคะเพราะนั้นใครคิดจะมาชัยภูมิชัยเออโทษทีค่ะชัยภูมินะคะ
ค่ะ ชัยภูมิค่ะ
ซับใหญ่
เขาซับใหญ่นะคะมาพักที่นี่นะคะ
ใหญ่นะคะ
แล้วก็ไปเที่ยวที่ป่าหินงาม
ป่าหินอุทยานป่าหินงาม
จะเปิดอุทยานวันที่
เปิดวันที่สิบแปดค่ะ สิบแปดนี้เป็นทางการ
ค่ะ เชิญ
มิถุนากรกฎาคมสิงหา high season ของที่นี่เลย
ค่ะ เชิญชวนนะคะ
ค่ะ
พักที่นี่นะคะอาหารอร่อย
ใครจะมาเที่ยวคือพักที่นี่นะคะ ทัศวินนะคะ
ราคาถูก ค่ะ น้องน่ารักค่ะ
ศูนย์เก้าสอง แปดแปดเก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่
อ่า
อีกอย่างหนึ่งนะคะเอ่อเจ้าของนะคะ เขาจะขอสอนท่าถ่ายรูปได้สวยงามมากดังตัวอย่าง
ค่ะ หนึ่งสองสาม
ดัง
อย่างนี้
อ่
ตัวอย่าง
หนึ่งสองสาม
า อ่
ทุกคน
นี่
า
มาทุกคนมา
ค่ะ ปุ๊บปุ๊บนี่ค่ะ
นี
ประมาณนี้ค่ะ
่
โดยเฉพาะถ้ามีผู้ชายมาด้วยเขาก็จะมีอีกแบบนึงนะคะเชิญเลย
ก็จะแบบ
แบบ
ค่ะ
ถ้าเป็น
ค่ะ
เชิญเลยค่ะ
ผู้ชายมาก็จะแบบนี่ค่ะหนึ่งสองสาม
นี่
ประมาณนี้ค่ะ
นะคะ มาที่นี่สนุกสนานอาหารอร่อยบรรยากาศ
ค่ะ
ด
ดี น้องที่พักเป็นกันเอง
ี
ค่ะ
ค่ะ
จ้า
ตั้งใจจะไปตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าไปดูทุ่ง
ป่านนี้ยังไม่ไปเลย
ยังไม่ได้ไปเลยค่ะ
กระเจียว
ค่ะ
ยัง
ป่านนี้จะเที่ยงแล้วยังไม่ได้ไปจาก
ยังกลัวรัวกันอยู่นี่อยู่เลยค่ะ
ค่ะ
จากน้องเลยค่ะ
โอเคค่ะพบกันที่ทัศวินนะคะ
โอเค อ่าบ๊ายบายเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าคร
ค่ะ
See you next time นะคะ
ับ
ขอบคุณค่ะ thank you
อ่า
อ่ะป่าพี่ป่าไปถ่ายรูปกันละ
ต้นสองร้อยล้าน
อ่าโอเค อ่า
ลืมชื่อมัน
action
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนอเจ้านะคะ
อ๋อ
อันนี้เป็นสวนของน้องมิกกี้เองค่ะ
อืม
ใช่ เป็นการปลูกพืชผสมผสานนะคะ เป็น ลักษณะเชิงเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจของ
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่
รัชกาลที่เก้ามาใช้ค่ะ ใช่ ครั้งนี้เดี๋ยวจะเชิญชมรถ
เนี่ยมัน
หลวงคุณพ่อ ค่ะ แต่ทางนี้จะเป็นโซนบ่อปลา
อ๋อ
โซนบ่อปลาโซนอันนี้ทั้งหมดค่ะ
อ๋อนี่บ่อปลาขุดบ่อไว้
ใช่ค่ะมีสามบ่อข้างล่างทั้งหมด
มีน้ำสบายเลย
ค่ะ แล้วก็ทุกที่ก็จะปลูกพืชปลูกผักที่ตัวเองอยากกินอะไรก็ปลูกหมดเลยค่ะ
อืม มีดอกไม้เยอะเนาะ
ปลูกดอกไม้เอาไว้ล่อแมลงค่ะไว้ล่อแมลงเวลาผสมผสมเกสรกับพืชผักเนี่ยค่ะ
<laughs> อ๋ออย่างเงี้ยเนาะโอ้มะยมโอ้ดกมากเลยเนี่ยอืม
โอ้ยมะยมโอ้ยมะยมดกมากเลยค่ะ
มะยมออร์แกนิกนะ
อืม
<laughs>
ลำไยไม่รู้สุกหรือยัง
อ๋อมีลำไยด้วย นี่
อืม
อืม
สุกแล้วค่ะ
สุกแล้วค่ะนี่ นี่มีมีลำไยด้วยนะ
ชิมชิมได้นะคะเนี่ยชิมได้นะคะเนี่ย
<laughs> เนี่ย นะ ได้เลยได้เลย
มาสดสดจากไร่เลยนะครับ
สดสดจากโอ้ย
ไม่รู้สุกไม่สุกไม่รู้
ออร์แกนิกเลยนะฮะ
ไม่รู้สุกไม่สุกไม่รู้เก็บแล้วค่ะ
ออร์แกนิกเลย <laughs> น่ะ
อันนี้เด็ดมาจากต้นนะคะ ใช้ได้เลยค่ะเนื้อใสนะคะ
โอ้
ลองชิมนะคะ
มาคุณพ่อด้วยคุณพ่อ
หวานค่ะ
อืม
พี่ต้นพี่ต้น
อืม
พ่อนี่ไม่มาเฝ้าสวน
อ่า อ๋อนี่พ่อของมิกกี้
คุณพ่อเป็น นักการภารโรงอยู่ที่นี่ค่ะ
อ่า <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
เห็นรูปที่ลูกชายไปติดที่ร้านแล้ว
<laughs>
ทีนี้สุขภาพแข็งแรงแล้วพ่อ
อ๋อนี่ก้อนหิน ภูเหมือนภูเขาเลยว่ะ
อันนี้คือจุดชมวิวค่ะ ขึ้นได้เลยค่ะ
อ๋อนี่จุดชมวิว
ค่ะเหยียบ ตรงนี้ค่ะ
โอเค ต้องอย่างนี้
ขึ้นไปเลยค่ะเดี๋ยวจะเห็นวิวทั้งหมด
ต้องต้องขึ้นอย่างนี้นะครับ เกาะขึ้นมา
เดี๋ยวครัวหักนะคะไม้นี่แข็งแรงจ้ะ
โอ้ แจ๋วมากเลย อ้าวขึ้นมาครับ
จะเห็นวิวทั้งหมดแล้วค่ะแถวเนี้ย ตรงนี้มันชื่อดอกอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ
อ่า
เหยียบอันแข็งๆนะคะ
ขึ้นมาแล้ว คณะทัวร์ หัว
อย่างนี้มันไม่ลื่นหรอกค่ะมันมันสาก
หัวใจเต้นแรงหน่อย
อุ้ยนี่นี่นี่ไปทางนี้สวย
เห็นเลยค่ะ
อุ้ยอุ้ยขา
อันนี้ตอนขึ้นเห็นก่อนอุทยานค่ะแต่อุทยาน อุทยานป่าหินงาม
ดูแค่นี้ก็พอมั้งหินงามอ่ะ
ไปมาแล้วไปมาแล้ว
มันไม่ขนาดนี้เหรอ
นะฮะ
ขนาดนี้
มาค่ะพี่นิพนธ์
อืม
ใช่ไหมล่ะ
ค่อยๆนะเทพเทพเทพจ๋าเทพเทพรับ
อ่านี่ก็หิน
สวยมาก
หน้าผา มองเห็นนู่นน่ะ
ถ่ายฉลับไปเนี่ย
นู่นนู่นเห็นอ่า ใบพัดลม หมุนติ้วๆอยู่ข้างหลัง เนาะ เออ อ่าตอนนี้กำลัง กำลังลงจาก หน้าผา ดูสิ อ่า วัยนี้ <laughs> สบาย
สาวสาวสาว
เล่นกล้องหน่อยเล่นกล้องหน่อย
อ๋อ สาวบันได
สาวลาวบันได
<laughs>
นี่ดู
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ทำรู้ทำรู้ทำ
ไม่ได้
ไอ้ทำ
แขนสั้น
<laughs> เฮ้ย
ไม้ไผ่หักพอดี
เอ๊ะจะได้จะได้จะได้ล่วงตับ
เฮ้ย ดูสิเนี่ย
พวงน่ะลูกใหญ่ลูกใหญ่
เดี๋ยวพาชมสวนอ่ะสวนออร์แกนิกนะครับ
หวานหวานกรอบหวาน
นี่นี่นี่ที่ต้องถ่ายรูปนี้กำลังแทะเต็มที่
เนี่ย เห็นละ
อร่อยมากค่ะ
หวาน
อร่อยค่ะหวาน
<laughs> หวาน
กรอบ
กรอบ
น่าเห็นไหม เขาบอกเขาบอกหวานกรอบ
ลองดูเนื้อนะคะลองดูเนื้อนะคะนี่ค่ะ
เนี่ยว่า อืม
เนื้อใสอย่างนี้นะคะลองชิมนะคะ
โอ้โห
หวานกรอบค่ะ
คนนั้นน่ะตุนใส่กระเป๋ากางเกงเอาไว้
เฮ้ย
หลักฐาน
ไม่
มีงี้ด้วยเฮ้ย
ไม่เดี๋ยวบอกให้
นี่ลูกอะไร
เอาด้วย
อ่ะให้ช่างให้ช่างภาพชิมเนี่ย
เอาด้วย แน
เอ่อ
อืม อร่อย
หวาน
นี่ค่ะ
ขนาดเนื้อหนาหวานกรอบ
อืม อืม จริง สวย เนี่ย ทางเข้าสวนเนาะเขาเรียกสวนอะไรนะ สวนอเจ้า อืม ยอดเลย
เสาเรียงเป็นแถวเลย
ดูสิ สวน เป็นทัศนียภาพที่แบบ โอ้ อยากจะหาเตียงผ้าใบมากางนอน อืม ใช่
โคลนล้วนๆเลย
อืม ก็ตอนนี้เรากำลังจะออกจาก สวนอเจ้า ก็ จะกลับแล้วฮะจะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปทุ่งกระเจียวต่อ โอเค อ่ะ โอเคครับ พอละคลิปนี้ <laughs>